ร้านลาบนาพูนสวัสดีครับอืมเราใช้เป็นปลายี่สกนะครับ ก่อนอื่นเราก็มาขอดเกล็ดปลาออก แล้วนำเกล็ดที่เหลือล้างล้างครับ พับทิ้งไว้ให้แห้งครับ จากนั้นเรานำปลามาแล่เพื่อจะเอาเนื้อครับ นำเนื้อมาแล่ เราจะทำการลาบครับ ขั้นตอนต่อไปก็ลาบเลยครับ ลาบให้ละเอียด จากนั้น เรามาทำน้ำซุปก่อนครับ ใส่เครื่องต้มยำลงไป คนอร์ เกลือ น้ำเดือดแล้วเราตัวปลาลงไปลงไปเลยครับ พอปลาสุกช้อนฟองออกก่อนครับ เรายังไม่ต้องปรุงอะไรมากนะครับ ตักน้ำซุปขึ้นพักครับ เพื่อเราจะเอาไปคนกับลาบครับ ใส่น้ำมะขามลงไปในหม้อต้มยำครับ มะเขือเทศ พริกลาบครับ หอมฉุยเลย ผงชูรสครับ ตามชอบนะครับ น้ำปลาอีกครึ่งทัพพี ใบมะกรูด ผักชีไปเรื่อยครับ เสร็จเรียบร้อยครับ น้ำซุป จากนั้นเอามาเจียวกระเทียมครับ เจียวกระเทียมเสร็จ เราเอาเกล็ดปลาลงไปทอดครับ ทอดเกล็ดปลาเสร็จ พักไว้ครับ เรามาจะมาคนกับลาบครับ นำน้ำซุปลงไป ตามด้วยเกลือ พริกลาบ ผงชูรสครับ ตามชอบเลยนะครับ จากนั้นก็คนครับ ใส่กระเทียมเจียวกับเกล็ดปลาทอดลงไปครับ เติมพริกลาบอีกนิดนึงครับ ตามด้วยต้นหอมผักชี สะระแหน่ ผักไผ่ คนให้เข้ากันนะครับ เราจะไม่ใช้การผัดน้ำมันครับ มันจะทำให้ปลาแฉะเละครับ เราก็ได้เป็นลาบเหนียวขึ้นมาครับ เราก็จะแบ่งไว้เอาไปคั่วครับ กระเทียมเจียว นำส่วนที่แบ่งไว้เอามาคั่วครับ เพื่อเป็นลาบสุก เสร็จแล้วครับ ลาบสุกของเรา เรียบร้อย หาได้ครับ ทั้งดิบทั้งสุก ต้มยำ